จบจากไหนเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหมฟังดูฟัง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้พี่ได้ไหมพี่
มีเสียงเปิ้ลไหม
ได้ไหมฟังดู เฮ้ยดังเลยเฮ้ยดังแล้วดังแล้วอ่าคืนไปไปไป
ขอบ ครับผม
ดังแล้วไง
ดังจริงๆด้วยดังจริงด้วยอ่ะดังแล้วดังแล้วดังแล้วดังจริงด้วย
ดังก็ดีแล้วนี่นะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เฮ้ยหมดมา
หมดมา
ที่ที่ที่
ลุกขึ้น
คน
หมดครับ ที่ได้แปดสามเก้าเก้ามีวิทยุ แล้วก็ไขควงด้วยครับ
แปดสามเก้าเก้า คุณเก็บเครื่องนี้ไว้ทำไม
หมดครับพี่หลงไม่ได้ทำนะฮะผมเป็นคนขโมยไขควงมาเองผมเอามาซ่อมวิทยุของผมฮะ
แต่หมดครับพี่ใหญ่ผมไม่เกี่ยวหรอกผมเป็นคนขโมยมาเองอ่ะผมขโมยมาเองผมเองอ่ะ
เงียบเถอะ
แปดสามเก้าเก้าคุณจะอธิบายไหม
ไม่ครับ ไม่มีอะไรต้องอธิบาย
ผมจะให้โอกาสคุณ
ไม่ครับ ไม่มีอะไรต้องอธิบายครับผม
เกี่ยวกับการทำงานเราก็แบ่งสายงานกันตามที่ประชุมกันนี่ก็แล้วกันนะ เออทีนี้ก็มาพูดถึงแปดสามเก้าเก้าขโมยไขควงนี่นะพวกคุณเห็นว่าควรลงโทษเขายังไงดี
สารวัตรครับต้องลงโทษตามวินัยอย่างเคร่งครัดนะครับ
หากลงโทษรุนแรงมันไม่ยุติธรรมกับแปดสามเก้าเก้า
ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมยังไง
ไม่ยุติธรรมเลยครับผม
แต่ว่ารายงานเขาบอกว่าเขาสารภาพเองไม่ใช่ใช่ไหม
ผมสงสัยเขาเป็นแพะรับบาปนะครับผม
แล้วรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นตัวการ
ผมไม่ทราบแต่ว่า
ก็นั่นสิแปดสามเก้าเก้าทำผิดกฎสูงมาหลายครั้งแล้วมันเป็นสันดานของเขาต่างหากแล้ว
ครับเมื่อก่อนเขาทำผิดนะเขาก็รับโทษไปแล้วนะครับไม่ควรเอาของเก่ามารวมกับของใหม่นะฮะคราวนี้ที่ทำไปนะเพราะว่ารักเพื่อนเขาเปลี่ยนไปมาก
เอาละเอาละเรื่องนี้ผมจะตัดสินใจเองก็แล้วกัน
我习惯不向后看，我习惯了看风浪，在从前某天心中失。